จริงๆมันก็มาสักพักแล้วเนาะนะครับ กับ Avatar Legends ตัวบอร์ดเกมนะฮะ ที่ผม pre-order ไปตั้งแต่ปีมะโวนู่น เดี๋ยวค่อยขึ้นวันที่ให้นะครับผม ตอนนี้ผม pre มาเป็นแพ็กเกจที่เล็กที่สุดนะครับ เพราะว่ามีตังค์แค่นี้ แล้วก็ add-on มานิดหน่อยนะครับ ผมเป็นตัวแผนที่ผ้า ยังไงเดี๋ยวถ้ารายละเอียดเกี่ยวกับตัวบอร์ดเกมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็แล้วกัน ใครที่ยังไม่รู้จักนะครับผม กับ Avatar Legends Board Game Tabletop อาร์ พี จี ตัวนี้นะครับ มาทีนี้เรามา unbox กันดีกว่าโอ้ จริงๆมันหนักมากนะ น่าจะสักสองโลได้ สิ่งแรกที่เราเห็นก็คือ ห่อมาอย่างนี้เลยนะครับ หนักมากนะฮะ งั้นเรามาแกะกันเลย เริ่มเห็นแล้ว เริ่มเห็นแล้ว โอ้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 หกหมด กระจายหมดมาแล้วอู้แผนที่ แผนที่ ลูกเต๋า แล้วก็นี่ตัว core book อยู่นี่นะครับ ยังไม่รู้เหมือนกันว่านี้ตัวอะไรนะ เดี๋ยวค่อยเปิดดูนะครับ ไปทีละตัว อันนี้เป็นอ่า Adventure Booklet นะครับ เรามาดูที่คู่มือก่อนดีกว่านะครับ ผมเล่มนี้น่าจะได้เห็นเป็น พี ดี เอฟ กันมาเยอะแล้วนะครับสำหรับคนที่ pre-order มานะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันทีละส่วนนะครับ ขออนุญาตเปิดนะฮะ ขีดนิดเดียวพอครับ ก็เปิดเลย โฟกัสหน่อย เออ นั่นแหละเออโอ้โหโอ้โหสัมผัสแบบ สัมผัสดีมากอะ่ะอู้ได้มาแล้วทีเห็นเป็น พี ดี เอฟ มาตั้งนาน นี่นะฮะ คนที่ pre-order แล้วก็น่าจะได้เห็นมาแล้วนะครับผมข้างใน เนื้อหาก็จะเหมือนเดิมนะ ก็จะเป็นพวกคู่มือมี artwork ใหม่นิดหน่อยนะครับ นี่ครับ artwork แบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นวิธีการเล่นนะครับผม นี่ก็เป็นตัว playbook นะ นี่โอ้อันนี้ภาพใหญ่เลยนี่หว่า นึกว่าเป็นการ์ดใบเล็กๆ อ่า นี่คือหนึ่งในสิ่งที่มันเป็นสิ่งใหม่นะฮะ พวก artwork อะไรพวกนี้ผมเคยพูดไปหมดแล้วมั้ง นี่มีสายคั่นให้ด้วย นะฮะ อันนี้คือตัว core book หรือว่าตัวกฎการเล่นนั่นเองนะครับ ด้านหลังมันแบบนี้เหมือนใน พี ดี เอฟ เลยเป๊ะๆนะครับ ต่อไปเรามาดูกันที่อ่า Adventure Booklet กันดีกว่า Adventure Booklet นะครับผมมันคืออ่าจะเรียกว่าเป็นเนื้อเรื่องก็ได้นะครับผมเป็นเป็นแคมเปญนะครับ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับยุคต่างๆเนาะโดยในปัจจุบันนะครับผมมันก็จะแบ่งเป็น อ่า ห้ายุคถ้าจำไม่ผิดนี่ครับ ชุบจริงๆพวกนี้เนี่ยมันก็เป็น พี ดี เอฟ มาหมดแล้วนะครับ แค่อันนี้มันเป็นหนังสือเนาะเออลืมบอกทั้งหมดนี่ร้อยยี่สิบห้าเหรียญนะครับ <laughs> ไหนดูซิเล่มแรกครับผม Earth and Roots นะครับ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับยุคของ KYOSHI นะครับผมก็คือไล่ไปตามยุคเลยจะเริ่มจากยุคของ KYOSHI นะครับ แล้วก็มี เนื้อเรื่องนะครับ เป็น storyline ให้ จี เอ็ม เนี่ยได้สร้างเนื้อเรื่องขึ้นมานะครับผมเนี่ยมี จี เอ็ม Advice เห็นไหมฮะ ก็สามารถที่จะใช้สิ่งเหล่านี้ใช้ เอ็น พี ซี เหล่านี้นะครับ ประกอบในเรื่องแล้วก็สามารถที่จะ create เรื่องเองได้นะครับผมนี่ก็มีรันกิเป็น เอ็น พี ซี พิเศษนะครับ ประมาณนี้ในแต่ละเล่มมันก็จะมีเนื้อเรื่องของตัวเองนะครับ อย่างอันนี้ก็จะเป็น Fire and Brimstone นะครับผมจะเป็นยุคโรคุนะครับเขียนอยู่โรคุ era นะ ก็อันนี้ก็ค่อนข้างจะตื่นตาตื่นใจเหมือนกันนะครับผมตอนที่เปิดตัวน้องสาวโซซินเข้ามาเนาะ ก็คืออ่าเซซาน แต่ว่าไม่แน่ใจว่าในเล่มนี้จะมีรูปเซซานไหมล่าสุดเพิ่งมีรูปเซซานปล่อยออกมานะครับ อันนี้ เอ็น พี ซี พิเศษน่าจะเป็นทาคุคักเคยพูดถึงไปแล้วนะในในในคลิปของเหล่านี้นะครับ ถึงจะทำคลิปไม่จบก็เถอะ <laughs> Booklet สามครับผมเป็น Hundred Year War นะครับ เป็นยุคสงครามร้อยปีนั่นเอง ระหว่างที่แองถูกแช่แข็งนะครับเนื้อเรื่องก็จะเป็นไปตามนี้เลย จี เอ็ม เอส White เหมือนกัน นะครับ ใครสนใจก็ลองอ่านเล่นๆดูได้นะ ทุกอย่างที่ปรากฏในในในพวกนี้ในเหล่านี้ครับผมทั้งหมดนับเป็น canon หมดเลยนะ คือเป็นเนื้อเรื่องจริงหมดเลยนะครับผม Air and Wind มาแล้ว ยุคแองนะครับ ก็มีเนื้อเรื่องเสริมนิดหน่อยเนาะระหว่างจะนับช่วงระหว่างที่จบสงครามร้อยปีนะครับ แล้วก็มีของแน่นอนของคอร่านั่นเอง Water and Mist นะครับ ก็จะมี artwork ใหม่ๆ ก็จะเป็น Varric นะครับ อันนี้ Varric เป็น artwork ใหม่นะ ไม่เคยเห็น artwork กับชุดนี้นะครับ ต่อไป Expanded Play มาแล้ว เล่มนี้เป็นเล่มใหม่ที่ไม่เคยเห็นเป็น พี ดี เอฟ นะครับ ข้างในจะมีเป็น เอ็น พี ซี ใหม่ เล่มนี้เป็นเล่มรวม เอ็น พี ซี เนาะ แล้วก็จะมีพวกข้อมูล skill ของ เอ็น พี ซี ด้วยนะครับ เนี่ยมีซ็อกกา artwork ใหม่เห็นไหมเคยเห็นซ็อกกาชุดนี้กันหรือเปล่า ไม่เคยเนาะ แล้วก็มีซูกินะครับ ไทลี่ไล่กันไปเลย พวกตัวละครหลักทั้งหลายซูโก้นะครับ อาซามิ ก็คือเราสามารถที่จะดึง เอ็น พี ซี พวกนี้เนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับในเนื้อเรื่องที่เราเล่นได้นะครับผมในแคมเปญที่เราเล่นได้ โดยใส่ลักษณะพิเศษอะไรก็ว่าไป ส่วนอันนี้จะเป็น Playbook นะครับ เป็น Playbook พิเศษที่เราสามารถที่จะ extend มันออกมาได้ก็คืออัปเกรดตัวละครเราจนได้เป็น Playbook เหล่านี้นะครับ ขึ้นอยู่กับ จี เอ็ม แล้วก็ผู้เล่นตกลงกันเลยนะครับผม ว่าอยากให้เป็นแบบไหนเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ เล่มต่อไปครับผม มาเรามาดูกันนะครับ ในนี้นะครับผมก็จะมีพวกข้อมูลเสริมนะครับ เกี่ยวกับในโลกของอวตารเนี่ยแหละ แต่ว่ามาในธีมของอ่าห้องสมุดของหวังชีธงนะครับ <laughs> นี่ครับก็จะมีข้อมูล เอ็น พี ซี มี Playbook ทั้งหลายนะครับ มีข้อมูลที่รวมทุกอย่างเอาไว้ อ่า เรียกได้ว่ามันเป็นเล่มที่รวมแบบรวมพวกเล่มเล็กๆทั้งหลายอะมาอยู่ในนี้นะครับ เนี่ยพวกเนี้ยทั้งหลายเนี่ยมาไว้ในนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้เป็นรู้สึกจะเป็น journal นะ จะเป็นหนังสือจดบันทึกนะครับ เป็นสมุดจดบันทึกเอาไว้ใช้ตอนเล่นเกมนะครับผม อึชแล้วพลาสติกช่างมัน นี่มาดูเล่มแรกกันก่อน จริงๆมันก็ข้างในมันก็ไม่มีอะไรนะครับ <laughs> Avatar Legends เนี่ยครับ ข้างในจะไม่มีอะไรเลยนะ เป็นแบบว่าเอาไว้จดบันทึกอย่างเดียวนะครับ ก็จะไว้ให้ผู้เล่นหรือว่า จี เอ็ม เนี่ยเป็นคนทำเนื้อเรื่องขึ้นมานะครับผม แล้วก็เอาไว้จดบันทึก ซึ่งลายสมุดพวกนี้ก็เอาไว้สะสมดีครับ นี่ ให้ดู เห็นไหมฮะ ปกสัมผัสแบบสัมผัสดีมากอะพิมพ์เนียนมาก ชอบมาก ข้างหลัง อ๋อ ข้างหลังถ้าดูลึกๆแล้วมันมีลายด้วยนะ เห็นไหมนี่มันเป็นลายพิมพ์นะครับ โว้ว ดีจัง มาดูเล่ม AIR เล่มสุดท้าย นี่ ดูดิ สวยอะ่ะ อืม ผมไม่เขียนแน่นอน ผมสะสมแน่นอนพวกนี้ ไม่ใช้แน่ ไอ้นี่ก็ด้วย <laughs> ต่อไป Combat Deck Combat Deck คืออะไรนะผม Combat Deck ก็คือจริงๆเนี่ยในแต่ละคนนะครับผมมันจะมี move ของมันเนาะเวลาที่เราแบบปะทะหรือว่าต่อสู้กันในในในตัวเกมนะครับ ผมก็ยังไม่เคยเห็น ไม่เคยมีใครเปิดให้ดูนะ หมายถึงว่าก่อนหน้าเนี่ย มันไม่มีเป็น พี ดี เอฟ ออกมานะครับ เห็นบอกว่าจะมีเป็น Combat Deck แต่ไม่รู้ว่าจะมีรูปมีอะไรหรือเปล่านะครับผม นี่ข้างในนะครับ ฝายู่ไปแล้ว บ้าเลยว้าวมีรูปด้วย เจ๋ง ขออนุญาตไม่อยากแกะเลย แต่อยากดูข้างใน ว้าวอ่านี่โหดูหลัง มันสะท้อนแสงด้วย มันเงา มัน reflect นะครับ ดูดิ อ๋อ มีของแต่ละคนด้วย หรือเป็นของของวิชาวะ เรามาดูไปทีละทีละสำรับทีละชุดดีกว่า เป็นแค่แบบว่าเป็นรูปประกอบเฉยนี่ อันนี้ก็โอ้อันนี้เป็นการ์ด status นะครับ นี่ status ผิดปกติทั้งหลายโหมันเยอะจังอ่ะ อืม นี่ trap ติดนะครับ โดนขัง นี่ก็ stun อืม มาดูอีกฝั่งกันบ้าง อ๋อ มันเป็นสองฝั่งแบบนี้นะครับ นี่ prepare กับ stun นะครับ ก็จะเป็นค่าสถานะที่ติดขึ้นมาเนาะของตัวละครนั้นๆนะครับ หูถ้าการมันสองฝั่งนี้แล้ววางแล้วแบบดูดิ มันสะท้อนกลัวมันเป็นรอยจังเลยอะต้องหาซองใส่นะเนี่ย อันนี้ inspire ใช่ไหมครับ ฝั่งนี้เป็น trap นะครับ ฝั่งนี้อันนี้ empowered ก็คือมีพลังเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้เป็น impaired อันนี้เป็น Favored นะครับผม ฝั่งนี้จะเป็น Doomed อ่า Artwork นี่ใช้จากใช้จากแอนิเมชันเดิมหมดเลย <laughs> ดูดิ ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ แต่ว่าคมชัดพิมพ์สวยมากนะครับ โหมันมันสวยไปไม่อยากใช้เลย ไม่ไม่ใช้แน่ๆ แล้วก็เดี๋ยวเราเก็บสำรับนี้แยกไปเนาะ อันนี้มันจะเป็นการ์ด status นะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันบ้าง อืม Evade and Observe อ๋อ อันนี้เป็นการ์ดไอ้นี่ การ์ด Basic Action นะครับ เวลาที่เราเข้าอ่าเข้า Combat นะครับผม มันก็จะมี Action เหล่านี้เนาะ ในการเนี่ย มันจะเขียนอยู่ในพวก Test Balance Strike เออดีมันเขียนไว้หมดเลยอะก็คือเป็นการ์ดที่มีคนละสามใบ อืม เออ ถูกต้องแล้วมีคนละสามใบครับ นี่มันจะเป็นประเภทจะเป็นแบบนี้ครับ นี่จะเป็น Defense and Maneuver นะครับ Advance and Attack แล้วก็ Evade and Observe นะครับ ส่วนสีนี่ ผมไม่แน่ใจว่ามันต่างกันตรงไหน หมายถึงว่าสี เพราะใบอื่นมันก็เหมือนกัน อ๋อ ผมรู้แล้ว มันแบ่งเป็นอย่างนี้ครับ ฝั่งเนี้ยเป็นของ เอ็น พี ซี ครับผม ฝั่งเนี้ยเป็นของผู้เล่น แค่นั้นเองครับ สีต่างกันแค่นั้น อันนี้ของผู้เล่นนะครับ เอ็น พี ซี จะเป็นเหล่านี้ จะเป็นตัวละครที่เรา <laughs> ไม่สามารถจะควบคุมได้เนาะ อืม โอเค แบ่งสีอย่างนี้ก็ดีครับ แต่มันมันเงาทั้งสองฝั่งแล้วมันมันเสียดายเนาะ นะฮะ อันนี้คือ Combat Deck นะครับผม โย่โอ้ดีจังเลยอะสวยมากเลยอะเดี๋ยวไปหาซองใส่นะครับ ต้องหาซองใส่เพราะมันไอ้นี่สองข้างเลย ต่อไป อันนี้ลูกเต๋าครับผม Dice Pack Dice Pack หมู อย่าล่วงนะ ไม่มีอะไรล่วง อืม ในกล่องไม่เหลืออะไรแล้วฮะ มีแค่นี้ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับ <laughs> มีแค่นี้ <laughs> อู้อ๋อ มันเป็นเลข หนึ่งสองสาม อืม หนึ่งสองสามสี่ห้า นี่มันจะเป็นหนึ่ง ด้านนี้เป็นหนึ่งนะครับ สอง สาม แล้วก็สี่ แล้วก็ห้านะครับ ฝั่งนี้ก็คือน่าจะเป็นหกเนาะ มันควรจะเป็นหกเนาะ ก็คือให้แบ่งผู้เล่นแบ่งตามของตัวเองไปเลยครับ ทอยทีละสองลูกตาม action ปกตินะครับผม ก็ขอสัมผัสลูกเต๋าหน่อยก็แล้วกันนะโอ้โหอ๋อ มันเป็นลายฉลุลงไปครับ เต๋านะ เห็น เห็น เห็นความลึกของมันไหม ผม ผมว่าในกล้องไม่เห็นแน่เลย แต่แบบสัมผัสแล้วแบบว่า โอ้โห สวยแบบ สวยมากเลยอะ อันนี้เป็นตัวเทคโนโลยีนะครับ เนี่ย เลขสี่เนี่ย โอ้โห โฟกัสหน่อย เออ ดูดิ โอ้โห ดูดิ ให้ดูอันอื่นมา อันนี้ Earth Bending นี่ครับ หืม ดีจังเลยอ่ะ คุ้มค่ามากที่รอมา ครับ นี่ของ Airbending ประมาณนี้ครับผม สำหรับเซตลูกเต๋า ขออนุญาตเก็บ มาที่อันนี้ก่อน ถุงลูกเต๋านะครับ อันนี้เป็นถุงใส่ลูกเต๋า เออว่าทำไมผมไม่เอาไม่เอาลูกเต๋าใส่ไว้ในนี้เลยวะ เฮ้ย ถุงมันเป็นกำมะหยี่นะครับ แล้วก็เป็นลายปัก ปักข้างใน มันไปโผล่ข้างในด้วย <laughs> ไม่ค่อยเก็บงานเท่าไหร่นะ แต่ก็โอเคเนาะ นะครับ จริงๆ ถ้าสั่งเซตพิเศษอ่ะ มันจะมีถุงลูกเต๋าสีน้ำตาลเป็นลายพิเศษด้วยนะครับ เป็นถุงหนังนะ อันนี้มันเป็นผ้ากำมะหยี่ก็เลยจะดูแบบ อันนี้หนึ่งสามารถดึงปิดอันนี้ได้นะครับ นี่ ดึงปิดแล้วก็ล็อกได้ ล็อกอันนี้ไปล็อก ดึงปึ๊บแล้วก็ล็อกแบบนี้ได้ ก็โอเคนะ เดี๋ยวขอลูกเต๋ามาใส่เลย ถ้างั้น นี่มีเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอยู่ข้างในนะครับ นี่ จะเป็นอย่างนี้นะฮะ เราก็ปิดไว้ ทีนี้ลูกเต๋าเราก็จะไม่หายไปไหนถ้าเราหาถุงเจอ อู้ แต่ทำไม อันนี้มันกลับหัววะ แท็กมันกลับหัว อยู่ในนี้นะครับ ไม่หายแน่นอน แล้วก็สุดท้ายครับผมก็น่าจะเป็นตัวแผนที่ ตัวแผนที่ตัวนี้นะครับ แผนที่ตัวนี้เนี่ย ผมก็สั่งมาเพิ่มชุดหนึ่งด้วยนะครับ เผื่อไว้ เหมือนจะเป็นผ้านะ นี่ ชิบ อืม ทำไมสีมันเพี้ยนๆวะ ผมไม่รู้ว่าในกล้องเห็นเป็นสีอะไรนะครับ แต่ว่าจริงๆอ่ะผมว่าอันนี้มันออกมันติดเหลืองแบบเหลืองมากเลยอ่ะ เหลือง เหลืองสดเลยอ่ะ ตัวเอ่อ Earth Kingdom อะครับ อืม จริงๆเนื้อผ้าก็โอเคนะ ดูการตัดเย็บ เย็บขอบเย็บอะไรก็ดูใช้ได้นะครับ อืม อันนี้ก็เขาแถมนี่มาให้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นหมาก หมาก อ่าวงกตขาวนะครับ แต่ว่าเป็นสีน้ำเงิน ไม่รู้เหมือนกัน ทำไม <laughs> นะครับ อาจจะแค่แบบว่าดีไซน์เฉยๆนะ โอ้โห อันนี้ก็เป็นลายฉลุลงไปเหมือนกันนะครับ ดี มันมี มันมีสัมผัส มีความลึกตื้นหนาบางนะครับ ตรงกลางนี่ก็เป็นหลุมหมดเลยนะ เนี่ย เป็นชิ้นๆ เป็นหลุมหมดเลยนะ นี่ครับ อืม ดีจัง แล้วก็มีอีกชุดหนึ่งที่เหมือนกันนะครับ ผมสั่งเพิ่มมาชุดหนึ่งนะ เผื่อเอาไว้ อ่า เอาไว้ใช้จริง แล้วก็เอาอันนี้ไว้เล่นด้วย แล้วก็ผมสั่งมาอีกอันหนึ่งครับผม <laughs> สั่งหมากอันนี้มาอีกอันหนึ่ง สั่งมาเผื่อไว้หายเหมือนกันนะครับ ก็เป็นหมากแบบเดียวกันเนี่ยแหละ เดี๋ยวใส่ไปด้วยกันเลยแล้วกัน งั้น หมากนี้รู้สึกจะ สิบ สิบเหรียญมั้ง สิบเหรียญหรือยี่สิบห้าไม่น่าจะสิบเหรียญหรือห้าเหรียญนี่แหละ อันนี้คือหมากหนึ่งอันนะครับ แผนที่ผมก็จ่ายเพิ่มมาชุดหนึ่งก็คือชุดนี้ครับชุดหนึ่งแล้วก็มีอันนี้บวกชุดนี้แหละที่จ่ายเพิ่มมา ราคาของมันคือยี่สิบห้าราคาของมันคือเจ็ดสิบห้าเหรียญนะครับทั้งหมดเซ็ตผมที่ผมซื้อมาแล้วก็บวกค่าส่งอีก อ่า ยี่สิบห้าเหรียญรวมเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ นี่ก็จะได้เป็นเซตแบบนี้แผนที่ นะครับมี Combat Deck นะแล้วก็จะมีเป็น Journal Journal นี่นะครับ Adventure Guide นะครับผมวางไม่พอละ Expanded Play นะครับเป็นตรงนี้แล้วกันนี่ครับ ครับ แล้วก็มี Core Book เล่มนี้นั่นเองเล่มสุดท้าย ของเซตนี้ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิป Unboxing นะครับผม ถามว่าคุ้มไหมที่รอมาสำหรับแฟนอวตารนะยังไงมันก็คุ้มอยู่แล้วครับแต่ว่า เอาตรงๆคือคุณภาพของ พวกเนี้ยบางบางบางชิ้นนะไม่ใช่ทุกชิ้นนะคืองาน printing งานอะไรทุกอย่างอะดีดีหมดเลยหนังสือเนี่ยดีดีมากดีแบบดีสุดๆไปเลย การ์ดนี่โคตรดีอยากให้อยากให้สัมผัสกันเองมากเลยดีมาก มันจะมีเรื่องของพวกวัสดุทำอย่างผ้าอย่างเงี้ยครับแล้วก็ tag ที่กลับหัวงงเหมือนกันว่าทำไมถึงทำ tag กลับหัวนะครับอันนี้ส่วนตัวนิดนึง นะฮะเนี่ย tag เนี่ย ก็คือถุงมันต้องห้อยอย่างนี้ใช่ไหม แต่ tag มันมันมันกลับหัวก็แปลกๆหน่อยนะครับแล้วก็ตัวแผนที่ตัวนี้ก็คุณภาพก็ คุณภาพก็แปลกๆนะครับแต่ก็เป็นแผนที่ที่ใช้เอาไว้ใช้แบบสมบุกสมบันนิดนึงก็โอเคนะครับ แพ็คส่งโอเคนะครับทุกอย่างโอเคหมดเลยก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวบอร์ดเกม Avatar Legends Tabletop อาร์ พี จี นะครับทีนี้ก็อาจจะมีโอกาสได้เล่นจริงๆได้ได้ใช้ของจริงบ้างสักทีนะครับยังไงก็รอดูตามโอกาสนะครับผมแล้วก็ไหนๆก็ไหนๆดูมาถึงตอนนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับต้องขออภัยด้วยที่หายไปนานมากๆเพราะว่าไปติดโปรเจกต์ใหญ่นะครับแล้วก็ติดปัญหาส่วนตัวนิดนึงตอนนี้ก็ทยอยกลับมาทำได้แล้วก็จะพยายามทำอยู่อย่างที่เห็นก็คืออุปกรณ์มันเปลี่ยนไปเนาะผมต้องใช้มือถือถ่ายแทนนะครับขออภัยในคุณภาพเสียงด้วยแล้วก็คุณภาพของภาพด้วยนะครับอาจจะไม่ได้ดีมากสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็จะพยายามทำให้ดีนะโอเคครับ สำหรับตอนนี้ ลาไปก่อนแล้วกันครับไม่พูดเยอะแล้วกันสวัสดีครับ บ๊ายบาย